สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tiger Immortal นะครับอยู่ในเกม Little Nightmares นะครับผม ฝันร้ายที่น่ากลัวของเด็กๆนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยละกันนะครับผมนะฮะ โอเคเราต้องหนีให้รอดนะครับโอเคครับโดดโดดเกาะก็โอเครอดแล้วนะครับโอ้ยยายาเฮ้ยโอ้ย เกือบนะฮะโอ้โหเกือบโดนแม่งปลานะครับผม โอเคครับอ่ะน่าจะรอดแล้วนะครับจังหวะนี้นะฮะ โอเคครับก็เราต้องเอ่อค่อยๆเดินนะฮะจุดไฟนึง ค่อยๆเดินนะระวังร่วงนะครับ โอเคนะฮะรอดแล้วนะครับ โอ้โหสุดยอดกว่าจะหนีได้นะครับยากจัดเลยนะครับเนี่ย เอาละครับก็ผ่านด่านมาแล้วนะต่อไปครับอ่ะลุยกันต่อครับ ที่นี่ที่ไหนไม่รู้นะสุมันจะมืดนะครับอืม ผมวิ่งไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ อ๋อมันสว่างสว่างนะครับเนี่ย มันสว่างจัง ต้องเดินดีนะครับเนี่ยระวังตกท่อเฮ้ยเหมือนมันคุมยากนะตกท่อได้นะครับเนี่ย นะฮะ โอเคครับอ่ะไปกระไดขึ้นไปเลยครับผม ที่ไหนไม่รู้นะครับเนี่ยเออนะครับ โซ่เบลเลอร์เลยนะครับเนี่ย มันก็อยู่ในเรือหรือเปล่านะครับเป็นเรือสินค้าแบบจับเด็กมาอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคล้ายๆเรือนะครับเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อในนอกเรือแล้วนี่ว่านะครับ โห โอเคนะเหมือนมีพ่อครัวเต็มเลยนะคนข้างบนนะ โอเคครับเกาะเชือกได้แล้วนะครับอ่ะ ไปแต่เราขึ้นไปข้างบนกันเลยแล้วกันนะครับอืม โอเคครับ มีคนกินเด็กเต็มเลยนะฮะเป็นเหมือนแบบ ลูกค้าที่จะมากินเด็กอย่างเราเนี่ยนะครับอืม โอเคเราก็ปีนออกมานอกเรือแล้วครับตอนนี้นะฮะ อืมเป็นเรือสินค้าใหญ่อีกลำหนึ่งนะตอนนี้นะโอเคครับเราก็กำลังปีนขึ้นไปข้างบนอยู่นะครับ สรุปเป็นเรือแน่นอนนะครับเราอยู่ในเรือนะครับเออนะที่ผ่านมานะ โอเคครับออกมาเห็นแสงแดดข้างนอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะครับสำหรับผมนะนะครับ <laughs> นะฮะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราปีนขึ้นไปข้างบนนะฮะทางเดียวที่จะหนีได้นะครับ โอเคครับผมแต่ว่าก็ต้องกลับเข้าไปในเรือเหมือนเดิมนะฮะเพราะข้างนอกเป็นทะเลนะครับ เอาละนะฮะ โอเคมาถึงนี่แล้ว ต้องค่อยๆเดินนะครับเดินไม่ดีร่วงนะเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เดินง่ายนะครับ คนเต็มเลยอ่ะนะฮะ ไอพวกกินเด็กนะครับเนี่ย เออ ไอพวกกินเนื้อเด็กอ่ะ นะครับ โอเค เข้าไปแล้ว ออกมาเห็นแสงแดด ก็เป็นบุญแล้วนะครับเออ เอาละครับ โผล่มาแล้ว อึ๊บ ร่วง อื้อหือ โอเคครับ เราต้องเอาออกนะ โอเค ดึงออกมา โอ้โห หนักจัด เข้าไปได้ยัง เข้าไม่ได้นะครับ เหมือนกับว่าต้องดึงหรือเปล่า ดึงอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ดึงได้ไหม ดึงได้ไหม มุดได้เหรอ ผมจะลองดูนะ โอเค เข้าได้ครับ อ่ะ มุดได้แล้ว มืด มืดมากนะฮะ เอ้ย โอ้โห เกือบร่วง ต้องเดินดีๆนะครับเนี่ยนะฮะ ที่นี่ที่ไหนไม่รู้อะ เอ่อ โอเค เดินกันต่อดีกว่าครับ ต้องเดินดีๆนะนะครับ ไม่งั้นร่วงนะฮะเนี่ย ค่อยๆเดินไปครับ โอเคครับ มีทางตรงนี้นะ เฮ้ย โอ้โห เต็มเลยอะ แล้วเราจะไปยังไงวะเนี่ย นะครับ ผมปิดไฟก่อนดีกว่า เอ่อ พวกกินเด็กนะฮะ เราต้องปีนขึ้นไปข้างบนแหละนะครับ ปีน เขาคงไม่เห็นเรานะ นะครับ เออ คงไม่เห็นเรานะ เฮ้ย นั่นใครอ่ะ ใช่แม่มดนั่นปะ ใช่ปะ เออ ไม่รู้เข้ามาก่อนแล้วกันนะครับ มันยืนตรงนั้นนะ เราต้องโดดนะ โดด โดดฮึบ เกือบ เอาละครับ โดด วิ่ง โดดฮึบ โอ้โห ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน โอ้โหเว้ย นะ แม่งอยู่กันเยอะจัด ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค แล้วยังไงต่อครับ เข้าไปนี้เหรอ เข้ามาแล้ว เออ มาหลบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ดูสถานที่ก่อนว่าเป็นยังไง วิ่งเลยแล้วกันนะครับ มัน มันกิน โอ้โห ลูกค้าเต็มเลยอ่ะ แล้วเราต้องทำยังไง โอ้โห ต้องค่อยๆไปนะฮะ โอเค โอเค อ๋อ คงไม่เห็นนะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว วิ่ง โอ๊ย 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 เจ็บ อื้อหือ ล้มเลยอ่ะ คือมันเห็นนะครับ ไม่ได้ว่ะ เราต้องวิ่งนะครับเนี่ย นะครับ ดีว่ามาเกิดตรงนี้นะ โอเคครับ เราต้องวิ่งนะครับ วิ่งอย่างเดียวเลยนะ วิ่งฮะ วิ่ง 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 วิ่งครับ วิ่ง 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 อุ๊ย อุ๊ย โดด โดด โอ้โห มึงคานมาเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ขึ้น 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 ไปดิ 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 โอเค โอเค โอ้ มันตามมาว่ะ แล้วยังไงต่ออ่ะ ไปที่ไหนวะเนี่ย เออ ต้องขึ้นมาบนนี้เหรอครับแต่ก่อนนะ เหมือนว่าต้องเกาะข้างบนหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ ต้องขึ้นบนนี้หรือเปล่านะ เอ่อลองดูนะครับ โดดมาละ ปีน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 โอเค โอเค ฮึบโดดโอเค ได้แล้วครับแล้วเราต้องแกว่งตัวนะฮะแกว่งตัว หนึ่งเฮ้ยเกือบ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  แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงอีกทีนึงอีกทีนึงนะครับอีกทีนึงอีกทีนึงหนึ่งสองสามไปแล้วฮะฮึบโดดอึบโอเค ว้ายผ่านสักทีนะครับ แล้วก็เอ่อ มันนั่งกินอยู่นี่นี่หว่า เราต้องวิ่งใช่ไหม มันเห็นปะไม่รู้สึกตัวนะ โอเคครับรีบไปดีกว่านะครับผม เดี๋ยวโดนจับ โอเคครับแล้วยังไงต่ออ่ะ เออเราต้องไปทางไหนวะ ขึ้นทางบนเหรอ เดี๋ยวนะฮะขอเช็คก่อนนะครับ เก้าอี้นี่มันลากได้นะ อ๋อนี่นะครับ มีรูตรงนี้นะโอเคครับเข้าไปเลย โอเคครับรอดมาแล้วนะครับอืม ทีนี้ก็อ๋อมีตะเกียงตรงนี้ให้เราจุดนะนะครับจุดตะเกียงก่อน โอเคครับเรียบร้อย save เรียบร้อยนะฮะน่าจะ save แล้ว แล้วเป็นไงลูกสบายดีไหมฮะเจ้าตัวเล็กเฮ้เจ้าตัวเล็กอืม เออเราว่ายังไงต่ออ่ะ กูไปไม่เป็นเลย <laughs> ไปไม่เป็นว่ะทำไงต่อครับเนี่ย เออ มีทางไหมนะครับไม่น่าจะมีนะแค่จุดตะเกียงเฉยๆนะครับอืมเราคงต้องออกไปทางเดิมแหละนะครับ โอเค เอ่อผมไม่แน่ใจว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ ต้องลองลองซอกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ เอาละครับนะฮะเหมือนกับว่าเราต้องผ่านพวกนี้ไปนะครับโอเควิ่งครับผม โดดโดดครับโดดโดด โอเคโดดฮึบโดด โอเครอดแล้วนะครับรอดแล้วรอดแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไป ขึ้นดิเฮ้ยเออขึ้นโอเคครับผมนะฮะ อ่ะโดดฮึบฮึบโอเค ปีนขึ้นไปข้างบนนะฮะ โอเคครับ มีทางเดียวก็ต้องขึ้นไปข้างบนแหละนะครับ รอดแล้วนะครับตอนนี้ กว่าจะผ่านได้ยากมาก นะฮะโอเคเหมือนว่าเราต้อง เอ่อไม่ได้แล้วแฮะ อันนี้มันไปแล้วอะ ต้องรอมันกลับมาก่อนนะครับถึงจะข้ามฟากได้นะฮะ อืมเขาว่ากันว่าสูงกว่าได้เปรียบใช่ไหม โอเคสูงกว่าได้เปรียบเนาะ เอาละครับสูงกว่าได้เปรียบหรือเปล่าจริงๆนะครับสูงกว่าได้เปรียบนะครับผม เอาละต้องรอเลื่อนไปก่อนนะนะครับให้ใกล้กว่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็โดด โอเคเรียบร้อยนะครับ โอ้โหมันกินกันเต็มเลยว่ะ สยองจัด เราต้องไปทางไหนเนี่ย เราต้องไปทางไหนวะ นะครับ เออ ผมไม่แน่ใจว่ะ เข้ามาแล้วอะ ไปทางไหนต่อ โอ้ยมันเห็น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  เห็นนะครับมามานี่มานี่มานี่วิ่ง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 เฮ้ยวิ่งดิ โอ้โห โดดเฮ้ยชิบหายโดดพลาด โอ้โหแม่งไม่ทันนะครับ เมื่อกี้เห็นไอ้ตัวเล็กเมื่อกี้นะโอเคเราต้องมานี่แหละนะครับ เอาละวิ่งครับ วิ่ง วิ่งโอ้ยวิ่งโอ้ยแก้วบาดขาแล้ว โดดเอ้ยโอ้โหแม่งตื้อ เอาหนึ่งสองสามโดดฮึบก็โอเค เอ้ยโอ้โหเกือบร่วง นะครับ ได้แล้วนะฮะผ่านมาแล้ว โอ้มันอยู่กันเต็มเลยว่ะนะครับ เอาไงเนี่ยวิ่งเลยละกัน วิ่ง โกยแนบ โกยแนบ โกยแนบเฮ้ย โอ้ย โอ้ยโดนกินน่ะ มันลงมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้แล้วไปเกิดไหนเนี่ย โอ้โหโชคดีมาเกิดนี้นะครับ แสดงว่าเราต้องวิ่งใต้โต๊ะนะฮะเออนะครับต้องวิ่งใต้โต๊ะนะครับอ่ะวิ่งเหมือนเดิมครับ ออกห่างมาก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปใต้โต๊ะนะนะครับ โอเค โอเคครับ เอ้ยเอ้ย เร็ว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 เออเข้ามาแล้ว นะครับผ่านสักที แล้วยังไงต่อวะเนี่ยไปไหนวะ <laughs> เห็นนะครับ มันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวนะ ไปได้เลยปะ ออกไปได้เลยนะครับ โอเคแล้วชิบหายแล้วโอ้โห พ่อครัวมา พ่อครัวมาว่ะต้องวิ่งหนีอย่างเดียวแล้ว เอ่อมีที่เนี้ยส้วมหมอมึงให้ทำอะไรเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้ยไม่รอด หนีไปไหนได้วะ นะครับ วิ่งครับ วิ่งวิ่ง วิ่งแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค แอบแบบนี้ไม่รู้รอดหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เออ โอเคมันไปแล้วมันไปแล้วนะครับมันไปแล้ว โอเคแล้วยังไงต่อ มีทางขึ้นข้างบนนะครับผมเราจะขึ้นไปยังไง ปัญหาคือเราจะขึ้นไปยังไง นะครับ อืม เหมือนจะมีทางไปเราจะขึ้นไปยังไง ยกส้วมมาเหรอ แล้วก็ปีนเหรอ ว่าไม่ใช่นะครับ ทำไงวะ หรือว่าเราต้องออก ออก ออกไปข้างนอกหรือเปล่านะครับ ออกไม่ได้นะครับ อืม ผมหลบก่อน คิดก่อนนะ ขอคิดก่อนนะครับ ว่าจะปีนขึ้นไปยังไงนะครับ อืม ขึ้นไปยังไงนะ ผมไม่เข้าใจนะครับ อ๋อ นี่ครับ กระจกแตกแล้วนะครับ อ่า โอเคครับ แล้วเราก็ปีนเข้าไปได้หรือเปล่า นะฮะ โอเค เข้ามาได้แล้วนะครับ แล้วก็ปีนห้องนี้ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ ทำให้กระจกแตกนะฮะ ผมลองเดาดูนะครับ เออ โอเคนะครับ ใช้ได้ งงตั้งนานนะครับ เอาละ เราต้องมาทางนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เดินตามท่อนี้ไปนะครับ เข้ามารูนี้นะครับผม โอเคนะฮะ ผ่านแล้ว โอเคครับ รู้เรื่อง โอเคครับ ตรงนี้เดินยากมากนะครับทุกคนนะฮะ เออ นะครับ ต้องค่อยๆเดิน จุดไฟก่อนนะครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดินเลยอะนะฮะ เออ เฮ้ย ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า อึ๊บ อึ๊บ โอเค ได้แล้วนะครับ แล้วยังไงต่อเนี่ย นะครับ ต้องไปที่ไหนต่ออะ มันโดดได้หรือเปล่า มันโดดแล้วปีนได้หรือเปล่าวะ นะครับ เหมือนกับว่าเราต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่านะ เอ่อ ต้องโดดแบบนี้แหละครับ อึ๊บ โอเค ได้แล้ว นี่ อีนี่ อีป้านี่ เคว้งแม่งทิ้งไปดิ นะครับ โอเค นะครับ เราต้องเข้าลิฟต์นะฮะ วิ่งไปที่ลิฟต์ชัวร์นะครับผม ลงลิฟต์ไปแล้ว โอเคครับผม ผ่านสักทีตรงนี้ อื้อหือ โอเค แล้วยังไงต่อ เอ่อ เข้าห้องนี้ไปใช่ไหม นะครับ ไปรู้ละ วิ่งเดียวแล้ว เฮ้ย โอ้โห อะไรวะน่ะ มึงเอามาจากไหนวะน่ะ เอ้ย โอ้โห มาอีกแล้ว วิ่งไม่ยั้งอย่างนี้ วิ่งไม่ยั้ง โดดข้ามไปเลยดิครับ โดด โอ้โห ชิบหายแล้ว เอ้ย โอ้โห ไม่ไหว มาเยอะเกิน มาเยอะเกิน โดด โอ้ย เอ้ย ชนกำแพง เฮ้ย อื้อหือ เกือบ อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย ไม่รอด โดนแดก โอ้โห แบบ ยากจัด อื้อหื เอาใหม่แล้วกันครับนะมีตะเกียงให้จุดด้วยนะครับเมื่อกี้ไม่เห็นตะเกียงนะครับจุดตะเกียงก่อนแล้วกันนะครับ นะฮะโอเคนะครับเมื่อกี้เราเกือบรอดแล้วนะฮะเอาใหม่ครับเอาใหม่นะครับแม่งยากจัดจริงๆนะครับ วิ่งนะครับวิ่งเราต้องวิ่งนะฮะ วิ่งอย่างเดียวครับจังหวะนี้ วิ่งนะครับโอ้โหแม่งมากันเยอะเหลือเกิน โอ้โห เอาละครับหักมุมเอ้ยยังไม่ใช่ซอยนี้คนละซอย คนละซอยนะครับคนละซอยคนละซอยสไลเดอร์ไปทิ้งปึ๊บโอ้โหแม่งมากันเร็วจัดเลยอะ โดดโอเคหักมุมหักมุมแล้วก็โดดอีกทีนึงโดดอีกทีนึง โอเคครับวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหโอ้โห เฮ้ยโดดโอเคนะฮะ โดดฮึบ โอเค โดดวิ่งโดดโดดโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยจะไม่ทันแล้วจะไม่ทันแล้วจะไม่ทันแล้วเอ้ย
เรียบร้อยร่วงอีกแล้ว
โดดไม่โดน <laughs> โอ้ย